วันนี้ค่ะเรามีเรื่องน่ายินดีระดับประเทศมาฝากกันนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแจกทุนธรรมดาค่ะ แต่คือการวางอนาคตของประเทศผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลที่จับต้องได้จริง
Y WORLD
ล่าสุดนะคะกองทุน ดี อี หรือกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ประกาศผลการพิจารณาโครงการที่ได้รับทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ค่ะมีโครงการที่ผ่านการคัดเลือกทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ โครงการ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าก็คือทั้ง ยี่สิบสี่ โครงการนี้ไม่ใช่แค่ดีค่ะ แต่เรียกได้ว่ามีศักยภาพและสามารถเปลี่ยนชีวิตคนไทยได้เลยค่ะ จุดเด่นของกองทุนนี้นะคะไม่ได้อยู่แค่ในเรื่องของเงินค่ะ แต่อยู่ที่มุมมองและความกล้าในการเลือกสนับสนุนสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ปั้นคนธรรมดาให้กลายเป็นแรงงานดิจิทัล โครงการเกษตรอัจฉริยะที่เปลี่ยนวิถีเกษตรแบบดั้งเดิมให้แม่นยำและยั่งยืน ระบบ เอ ไอ วิเคราะห์โรคที่ช่วยชีวิตคนได้ในชุมชนห่างไกล หรือแม้แต่ระบบภาครัฐแบบใหม่ที่โปร่งใส ง่าย และประชาชนเข้าถึงได้ค่ะ นี่คือการลงทุนเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างแท้จริงค่ะ กองทุน ดี อี นะคะก็ไม่ได้ทำงานแบบหว่านแหนะคะ แต่ใช้หลักการคัดเลือกแบบเข้มข้นค่ะ จากโครงการที่ยื่นมาทั้งหมด ห้าร้อยเก้า โครงการ รวมมูลค่ากว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะ ถูกคัดเลือกเหลือแค่ ยี่สิบสี่ โครงการคุณภาพ ที่ผ่านเกณฑ์ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นไปได้ ความยั่งยืน และสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างแม่นยำค่ะ ซึ่งนโยบายปีนี้นะคะก็ชัดมากค่ะว่าไทยต้องก้าวเข้าสู่ดิจิทัล จี ดี พี ที่มีสัดส่วนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะคะ กองทุน ดี อี ค่ะ จึงใช้ สี่ แกนหลักในการวางทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ Digital Manpower ปั้นทักษะใหม่ทุกวัย ให้คนไทยสู้ในตลาดโลก สอง ค่ะ Digital Agriculture ใช้เทคโนโลยีช่วยเกษตรกรไทยลดต้นทุนเพิ่มรายได้ สาม นะคะ Digital Technology ดันงานวิจัยและนวัตกรรมให้กลายเป็นเศรษฐกิจค่ะ และ สี่ ค่ะ Digital Government เปลี่ยนภาครัฐให้ประชาชนใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่บนกระดาษค่ะ แต่ที่น่าประทับใจมากกว่านั้นก็คือวิธีการติดตามผลของกองทุนค่ะ ทุกโครงการนะคะจะต้องรายงานผลทุกไตรมาส มีทีมลงพื้นที่ที่ติดตามจริงทุกขั้นตอน ทุกเม็ดเงินนะคะ ต้องใช้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อประเทศเท่านั้นค่ะ กองทุน ดี อี นะคะ จึงไม่ใช่แค่การแจกทุนแล้วจบค่ะ แต่คือการดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงผลลัพธ์ เรียกได้ว่าโปร่งใสมีประสิทธิภาพ เอื้อประโยชน์สาธารณะครบถ้วนในกองทุนเดียวค่ะ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ กองทุน ดี อี ค่ะ ได้สนับสนุนไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โครงการ งบประมาณรวมนะคะ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาทเศษค่ะ และทุกโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะคะ ล้วนมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ คือทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นด้วยดิจิทัล และนี่แหละค่ะที่ทำให้กองทุน ดี อี กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อน DigitalThailand อย่างแท้จริงค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คงต้องบอกทุกคนค่ะว่า ในโลกที่เทคโนโลยีวิ่งเร็วกว่าแสง เราต้องมีคนวิ่งนำอยู่ข้างหน้า เพื่อวางเส้นทางที่มั่นคงให้เราเดินตามได้ และวันนี้ค่ะกองทุน ดี อี คือผู้นำทางคนนั้น และสำหรับใครนะคะที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากเสนอไอเดียโครงการในอนาคต ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ดี อี ฟันด์ ดอท โอ เอ็น ดี อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage นะคะ กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
Y WORLD.